DCS ภูมิใจเสนอ
ข้าจำได้มียาชนิดหนึ่ง เมื่อดื่มแล้วสามารถลืมเลือนสิ่งที่อยากลืม
การก่อนนั้นลืมแล้วก็ให้มันลืมไปเถอะ ข้าหวังให้เจ้าจำได้แล้ว ยังหวังให้เจ้า อย่าจำได้อีกเลย ในตอนนั้นไปเฉียนได้ศึกษาวิชาที่นี่ สิ่งที่ชอบเอาใจใส่มากที่สุดกลับเป็นเจ้าดอกบัวทอง ช่างเป็นโชคชะตาที่ผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง ในดินแดนแห่งฝันเขาคือชายผู้หนึ่งเหตุใดในตอนนี้รูปลักษณ์ถึงกลายเป็นตรีไปได้
หากเจ้าต้องการตอบแทนบุญคุณจริงๆมีดีกว่าการอุทิศชีวิตแก่กัน
อุทิศชีวิตให้แก่กัน
หากเจ้าไม่หันหลังให้ข้า ข้าย่อมไม่มีวันทิ้งเจ้าไปชั่วนิรันดร์เย่หัว
เจ้าไปอยู่ไหนเสียแล้ว เป็นนางจริงๆ วันที่2 เดือน 9เป็นวันดี หากแต่เสียดายที่เราได้พลาดไป
ติดตามไปกับเจ้า วันอะไรก็ล้วนเป็นวันที่ดี ที่ท่านเรียกนางว่าสู้ๆไม่ใช่เพราะชื่อของข้ายังมีคำว่าสู้อยู่ด้วยใช่หรือไม่ ท่านยังรักข้าอยู่ใช่ไหม
ข้าต้องแต่งงานกับเจ้าแน่นอน นับแต่วันนี้ข้าจะเป็นตาทั้งสองให้เจ้าเอง
ดวงตาทั้งสองของเจ้าข้าใช้มันได้ดีทีเดียว เย่หัว ท่านปล่อยข้าไปเถอะ ข้าก็จะปล่อยท่านไปเหมือนกัน สองเรานับจากนี้ ไม่ติดค้างกันอีกแล้ว
เจ้าเป็นถึงรัชทายาทเผ่าสวรรค์ เจ้ากลับแกล้งตายเพื่อละทิ้งทุกสิ่ง
ระหว่างตำแหน่งรัชทายาทกับชีวิตของนาง ข้าต้องการเพียงนาง นางลืมเลือนสิ่งใดไปเหรอ
เพียงแค่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่นางหลับไป ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย
ข้าบอกแล้วไงว่าอยากตอบแทน
หินสามชาติลิขิตบุพเพสันนิวาสในโลกหล้า และบนนั้นก็ไม่ได้มีนามของข้าปรากฏอยู่
ข้าไม่เชื่อเป็นอันขาดว่าบนหินสามชาติจะไม่มีชื่อของท่าน
อาอิน เจ้าหลบซ่อนข้าถึง70,000 ปี เหตุใดเจ้าไม่ยอมยกโทษให้กับข้า
เพียงแค่โลกนี้เปลี่ยนแปลงไป เราก็ย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว
เป็นข้าที่รู้เมื่อสายไป แล้วเจ้า สุดท้ายก็ไม่รอข้าอยู่ที่เดิม
ข้ารักฝ่าบาทมานับหมื่นปีเขากลับยังเก็บเจ้าไว้ในใจตลอด ขอชีวิตของนางให้ข้า วันหน้าบนโลกก็จะมีเพียงข้าที่มีรูปโฉมเช่นนี้
เจ้าน่ะนอนนิ่งเฉยอยู่อย่างนี้มา5 วันแล้วนะ
เพียงแค่หลับไปเท่านั้นถึงจะเห็นเจ้าได้อีก
数着年月，只为花开那一面。就算来来回回错过又擦肩，你的喜悲有了我全都遇见。
สามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่
รอข้ากลับมา เป็นส่วนหนึ่งของป่าท้อสิบหลี่ของเจ้าอย่างแท้จริง